อุ๊ต๊ะ คำตอบอาเล็กหลังแจ็คกี้ถามเรื่องเกรทเก้าเขาจีบกันไหมหนูมีหวังหรือเปล่า ก่อนหน้านี้แม่น้องบองแจ็คกี้ชาเคอลีนประกาศตัวชัดเจนว่ามีหนุ่มเข้มร่วมวิกอย่างเกรทวรินทร เป็นผู้ชายในเสเปกพร้อมเดินหน้าต่อฝ่ายชายแบบรัวๆท่ามกลางเสียงแซวเสียเชียร์จากแฟนๆ แต่แล้วอยู่ๆมาวันหนึ่งกลับมีกระแสจิ้นเรือใหม่อย่างเกรทเก้าสุภัสราทำท่าจะแรงขึ้นมา แจ็คกี้ก็เห็นแล้วว่าคู่นี้กำลังเป็นกระแสกันพร้อมส่งใจเชียร์แบบแฟนคลับอยู่ห่างๆ เพราะรู้สึกว่าเก้าน่าจะเป็นสเปคพี่เกรททั้งยังแซวตัวเองขำๆด้วยว่าถ้าฝ่ายชายจะเปิดตัวมีแฟน อยากให้กระซิบบอกกันล่วงหน้าจะได้ซ้อมร้องเพลงคำยินดีเอาไว้ แถมฝ่ายหนุ่มเกรทยังออกมาตอบแบบคลุมเครือคลุมเครือว่าตอนนี้เป็นน้องสาวแต่อนาคตยังไม่รู้ ล่าสุดแจ็คกี้มีโอกาสไปเป็นแขกรับเชิญในรายการช่อง YouTube ของอาเล็กเลยเจออาเล็กมีการขยี้ถามแจ็คกี้ว่า ไม่เคยกินใช่ไหมกับคนนั้นก็ไม่เคยกินใช่ปะ แจ็คกี้ก็ถามว่าใครอะอาเล็กตอบกลับว่าไม่รู้พร้อมยิ้มกรุ้มกริ่มก่อนที่แจ็คกี้จะพูดขึ้นมาว่าพี่เกรทอะหรอ ทำเอาอาเล็กถึงกับร้องอุ๊ยจากนั้นแจ็คกี้ก็ถามอเล็กว่าสรุปเขาจีบกันปะบอกมาเดี๋ยวนี้พูดมาเดี๋ยวนี้นะเค้นถามจนตะเกียบหล่น ส่วนอาเล็กก็กินไปหัวเราะไปหลังจากนั้นอาเล็กก็พาไปกินของหวานและมาปิดกันที่ร้านอาหารป่าชื่อดัง โดยช่วงท้ายของรายการอาเล็กก็มีการกล่าวขอบคุณแจ็คกี้แต่ก็ยังมิไววกกลับมาเรื่องความรักอีกว่า ตนเชียร์เสมออย่าเพิ่งยอมแพ้ไม่รู้ว่าใครจะอะไรยังไงแต่เชียร์ ซึ่งแจ็คกี้ก็ถามกลับว่าพี่ว่าหนูมีหวังปะกี่เปอร์เซ็นต์อเล็กตอบกลับว่าถ้าเราไม่คาดหวังเราจะไม่ผิดหวังเล่นเอาแจ็คกี้ถึงกับขำแห้งเลยทีเดียว